สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเป็ดไข่ครับ วันนี้เป็ดใหม่เราที่เราเลี้ยงไว้นะครับ ไข่นะครับ แต่ยังไข่ไม่ เต็มที่ วันนี้เราจะมา ตักแหนให้เป็ดนะครับ อันนี้ แหนเราตักมาแล้ว นี่ครับตะกร้าหนึ่ง นี่ครับเราจะหว่านให้เป็ด นะครับ เราจะเทลงให้เป็ดนะครับ เอามาติดตามชมกันนะครับ นะครับ หลังจากเราเทแหนเสร็จเรียบร้อย นี่ถึงจะออกมาประมาณนี้ นี่นะครับเป็ดเรา เหลือประมาณ น่าจะ60กว่าตัวนะครับ เริ่มไข่แล้วนะครับ เริ่มไข่มาได้สัก 3-4 วันละ อันนี้ตกประมาณเกือบ5 เดือนนะครับ ไข่ อายุเกือบ5 เดือนเริ่มไข่4 เดือนกว่าๆนี่ครับเหลือประมาณ60กว่าตัว จากเอามาที่แรก100 ตัวนะครับ นี่ครับเราจะมีแหน ให้กินเป็นอาหารเสริม นี่อาหารเช้าเราก็ให้นะครับ ให้อาหารเช้าเย็น กับโตเต็มที่แล้ว อันนี้กินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไข่ไม่ได้มาเก็บนะครับ เพราะไข่แม่จะลุกขึ้นเก็บแต่เช้ามาก เราก็เลยลุกขึ้นมาไม่ทัน แต่เรามาดูตอน ให้อาหาร นี่ครับแหนที่เราตักมา เราก็มาเทให้เป็ด เราจะเทแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะผสมกับอาหารให้เป็นอาหารก็ได้ แต่อันนี้เราจะ ช่วงนี้เราจะมี ข้าวสุกนะครับ ข้าวสุกเราได้มาจากโรงงาน เขาตักมาให้ เราก็เลยไม่ต้องตักแหนใส่อาหารให้ นี่นะครับ เริ่มลงมากินละ ถ้ามีตัวหนึ่งลงมาก็จะลงตามกัน นี่ครับ เริ่มลงมากิน ชอบนะครับ ชอบแหนมาก ถ้ามีแรงตักให้ทุกวันนี่สบายนะครับ แต่ต้องหาแหนด้วยไม่รู้จะไปหาที่ไหน พอเราเลี้ยงไว้ก็ให้ได้ไม่ทุกวันนะครับ ให้ได้เป็นบางวัน ครับอันนี้กินแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงชั่วโมงน่าจะหมด นี่ครับ น้ำมันเป็นขี้โคลนหมดเลยนะครับ ต้องให้กินอย่างเต็มที่ครับ นี่ของเราจะเป็นร่องน้ำที่เราขุดมา อยู่ในนี้กินอาหารไม่หมดเลยครับ นี่อยู่ในคอก นี่อาหารเต็มอยู่เลย ตอนเช้าเขาไม่ค่อยกินเดี๋ยวเขาก็กลับมากิน นี่ครับที่ไข่เป็ด ที่ให้เป็ดไข่ ตอนนี้รุ่นใหม่ยังไม่มาไข่ในคอกนะครับอันนี้ยังไข่อยู่ในคอกนอกอยู่ เหมือนกับว่าเราโละเป็ดเก่าไป แต่โละไปแล้วมันก็ไม่หมด เหลืออยู่ ไม่กี่ตัวก็เลยรวมมาเลย นี่นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่นะครับชอบมากครับแหน อาหารนี้ยังไม่กินดีเท่าแหนนะครับ แหนนี่กินดีมาก ชอบมากชอบน้ำด้วย ชอบเล่นน้ำด้วยชอบหาอาหารในน้ำ นะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้เลี้ยงเยอะมากนะครับ เหมือนกับเราเลี้ยงแค่ พออยู่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ60 กว่าตัว ถ้าไข่เต็มที่นี่น่าจะได้วันละ2แผงนะครับ ก็พออยู่ได้ ตอนนี้ได้ข้าวมาจากโรงงานนะครับ พอดีญาติๆกันเป็นแม่บ้านอยู่ ก็เลยได้ข้าวสุกที่เขากินเหลือข้าวที่เหลือแล้วนี่ เราก็เอามานะครับเอามาให้เป็ด ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ให้ แหนผสมอาหารนะครับวันนี้เราจะให้แหนลอยเลย ให้แหนลอยน้ำหยวกกล้วยก็ไม่ค่อยได้หั่นนะครับ ปล่อยให้กล้วยเจริญเติบโตก่อน ตอนนี้ก็กินอย่างเต็มที่ นะครับเลี้ยงแบบ ผสมผสานนะครับ เลี้ยงแบบเป็นให้อาหารด้วยแล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติด้วย เป็นแบบผสมผสาน นะครับจะดูเป็ด ก็มีความสุขนะครับ แห่ไปเรื่อย ครับแป๊บเดียวนะครับไม่ถึงชั่วโมงนะครับเดี๋ยวหมด หมดนี่เดี๋ยวเฮี้ยนเลยครับไปกลายเป็นสีน้ำเลย อันนี้นะครับนี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เพิ่งเอามาเทใหม่ไปเทไปหนึ่งตะกร้าใหญ่ กับเป็ดมีความสุขนะครับ ไข่ก็ใหญ่ๆนะครับ ไข่ใหญ่ไข่สวย เจ้าของเป็ดขายไข่ก็ได้กำไรดีนะครับ อันนี้เป็ดเรา จะขายไข่นะครับ ถ้าเราเอาไปขายอยู่กรุงเทพเราจะขายแผงละ110 บาท ถ้าขายอยู่บ้านเราจะขาย แผงละ100นะครับขายให้ญาติๆกัน จะขายแผงละ100นี่ครับ ชอบมากอร่อยเหาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ